ค่ะพรุ่งนี้แล้วนะคะวันสำคัญของคนที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะกกต.เองก็ฝากมาย้ำเตือนนะคะขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนไว้เตรียมหลักฐานแสดงตนให้พร้อมและออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกันในการเลือกตั้งสสวันพรุ่งนี้นะคะอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ การเตรียมความพร้อมนะคะสิ่งสำคัญที่จะต้องนำไปก็คือหลักฐานแสดงตนค่ะอย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวไปด้วยนะคะแม้ว่าบัตรจะหมดอายุก็ยังใช้ได้หรือว่าจะใช้หลักฐานภาพถ่ายอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปพลิเคชันของรัฐอย่างเช่นไทยดีก็สามารถยื่นให้กรรมการประจำหน่วยตรวจสอบได้ค่ะการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านจะได้รับบัตร2ใบคือบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตและบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ย้ำอีกทีนะคะได้รับบัตร2ใบจะไม่มีการลงประชามติในวันพรุ่งนี้นะคะการออกเสียงประชามติจะเกิดขึ้นพร้อมกันในวันเลือกตั้งจริงก็คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์เท่านั้นค่ะไปดูยอดผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามียอดรวมทั้งหมดเนี่ย2ล้านกว่าคนนะคะแบ่งเป็นผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้ง 8,000 กว่าคนนอกเขตเลือกตั้งกว่า2ล้าน2แสนคนและผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร 139,000 กว่าคนค่ะ